สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง เขม กมลชัย
บ่มักบ่มักได้ค่ะบ่พร้อมบุญนี่คนบ่หลายแห่อลอด
รถแห่เจริญศิลป์นะคะ ทำหน้าที่ แอดมินค่ะ
อันนี้เป็น
แหลกมา
ถ่ายคลิปให้คุณพ่อนะคะ
งานบวชใช่ไหม
งานบวชงานบวชบุญใหญ่
งานบวช
เซ็นสัญญาเฮา
เฮาเลย บุญผะเหวดเฮาเลย
พร้อม เอ่อสมกับมือบุญใหญ่พอดี เสาร์ที่เจ็ดมีนา
ตายแล้วบานผู้หญิงก็งาม
สิบห้าเนาะสิบห้าสามโมงเนาะแม่นบ่
จ้าจ้า
เริ่มแต่
สามโมงเนาะ
เออนั่นล่ะเออถามร้านคุณผู้อัน
สิบห้านาฬิกาล่ะ
เขาอันเที่ยให้นะ
มาสิบห้านาฬิกา
ถึงหนึ่ง ถึงหนึ่งทุ่มเนาะสี่ชั่วโมงหนึ่งทุ่มสิบเก้า
จ้า โอ้ตายแล้วเราก็หาเต้นก่อน
ดาวหล่นเบิด
เดี๋ยว stop ไปแป๊บนึง
เอามาพี่ละเพิ่นเป็นจากเฮียนเนาะ
เอ่อ เลขบัญชีธนาคารกรุงศรีครับ บ่ เขม กมลชัย
เป็ด
เขม กมลชัย มีบ่ครับคันมีก็ส่งส่งมาในหั้นก็ได้ เขมกมล
ส่งไปทั้งแชทเพิ่นก็ได้
แม่นแม่น
ครับผมส่งให้อ้ายแล้ว
ส่งให้บักตูบักตูสิส่งให้นะ
โอ้
ความหมายนะเพราะว่าอันแม่ลินส่งมาข่อยส่งให้บักตูติล่ะ ส่งให้นี่ล่ะซื้อนี่ล่ะซื้อก็ซื้อข่อยอ่านยากข่อยหลง
เลาหลงอีหลีแต่อั่นแต่ทางเข้าเลายังหลง
อ๋อนี่ไง
เออแม่นจักใส่จักหัวใส่เนาะ น่าแล้วถามมาโอ้ตายหาทางไหนนอกบัดนี้จังว่าบ่หน่อยนำไป
เออเลยเห็นจออยู่
ไปแม่น้อยน้อยไปแม่มารถแห่เข้ามาเหรอวะ
ขวด
จักสิว่าจั่งใดเนาะพากันนั่งหัวอยู่ในรถไปทางใดต่อน้อซั้นดอก
เอาบ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่น้องนะครับถือว่ามา
ค่ะ
ในราคา ที่
ย่อมเยา
พอไปพอมาล่ะ
มือ
บ่เขา
มันสิมีหม้อง
ปีใหม่นั่นล่ะมือปีใหม่นั่นล่ะ
มีมีมีหม้องให้จอดเล่นบ่ล่ะบัดแม่
เอามีตัวเนาะ
มันสิได้กางเวทีออกคักบักครึ่งหนึ่งพู้น <laughs>
มองได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอารูปให้เบิ่งอะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับ
มองเรียนมาถึงไปเรียน
ก็สิฮอดทุ่มหนึ่งนี่ก็สี่แยกแหล้ว
เดี๋ยวนี้ใช่น่ะ
แล้วนี่คือรูปมีรูปให้เราบ่รูปให้เบิ่ง
แม่นเพราะว่ามัน เพราะว่ามัน
แม่นแม่นแม่นเด้อหันหน้ามาพี่
งาน
เฟซเฟซเฟซผมแม่นบ่
สี่แยกเรือนพ่อใหญ่เสา
เขม กมลชัย
รูปรถตอนจอดตอนกลางนะ
อา อาโอเคครับ ครับแม่นๆแม่นๆๆครับแม่น ครับ เพราะว่าถ้าแห่มันก็สิคันแห่บ่ไกลมันก็สิประมาณชั่วโมงก็แล้วที่เหลือมันก็สิเหลือสองชั่วโมงกว่า
อาฟาดข้อยก็ลืมถ่ายรูป
แม่น
หาฟาด
เดี๋ยวสิสิถ่ายอยู่สิถ่ายอยู่
โอ้ยข้อยนายอยู่
ใช่แม่เจ้านะ
สิถ่ายอยู่สิถ่ายอยู่
ถ่ายรูปคู่ อืมกับเจ้าภาพนะก็ติดต่อกัน
สิถ่ายอยู่สิถ่ายอยู่
ไม่ใช่ขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งส่งให้
ฉัน
โอ้ได้ๆๆๆๆๆ
ลูกชายดูค่ะ
อ่ะเล่นไปเลย
ลูกสาวก็รอรออยู่มากน่ะ
โอ้ๆปลิวๆๆ <laughs> มันแม่นลมดี
โอ้ยเจ๊ท่องจะเป็นย่องเกี่ยวด้วยแฟนคลับเจ้าน่ะจ้างแน่จ้างมาเบิ่งแน่แถวบ้านเจ้าน่ะหมู่เจ้าน่ะ
ได้
จ้างมาเบิ่งแน่เพิ่นว่า
ผู้ใด
เจ๊ท่องมี
โอ
ท่องโกรธแล้วว่าเราเป็นอันนั้นเจ้ามาตลอดตั้งแต่วงสาวน้อยพุ่นแต่อยู่น้ำสาวน้อยพุ่นแล้วว่า
้ โอ้ <laughs>
โอ้ย
ดีใจแหล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปเด้อนี่เดี๋ยวผมสิเอาคลิปอันแม่ลง YouTube เด้อ
เอานี่แหล้วข้อยก็สิเอาส่งหาเจ๊ทองนี่
แม่ไปเบิ่งในเด้อ YouTube เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์แม่พิมพ์ไปเลย
จ้าจ้าจ้า
นี่แม่อยู่ในนี้
หมู่เจ้าลงเฟซอันนี้เด้อให้คนมาหลายๆเนี่ยลงมาหลายๆ
ลงอยู่ลงอยู่ ลงอยู่
แม่เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้ค่ะ
จ้า
เพจรถแห่เจริญศิลป์
เฟซก็จิ้มเบิ่งบ่เป็นนอกจากซุมนี่เอาให้เบิ่ง
มันมีไลฟ์สดมีอิหยังให้เบิ่งอยู่อยู่ในช่อง YouTube ในอัน
แม่นค่ะ
มันมาเราก็เฮ็ดปีนี้ มันก็เฮ็ดแล้ว อั่น เราก็รับเริ่มรับงานคักคักปี อั่น เดือนนี้เดะ เดือนธันวานี่ ปีใหม่นี่ เอามา มาถ่ายรูปบัดนี้แม่เรา มา มาพ่อแม่มาถ่ายรูปมา
ค่ายแม่ทั้งสอง ค่ายทั้งสอง
ป๊าดส่งไหม
เจ้าภาพเรา
นี่นะคะเซ็นสัญญาเรียบร้อยค่ะ
เอาเดี๋ยว เอาอันขออีกรูปหนึ่งนะครับ
หืม
ถ่ายทางขวา
โอเคคุณพ่อ
ขออีกรูปหนึ่งนะแม่
อีกหนึ่ง หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอ้ยยิ้มเลยพอใจ ได้
<laughs>
มัก
เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะคะมัดจำเรียบร้อยค่ะ
แม่นตัวบ่ทันเห็นไผก็ว่าม่วนๆเนาะมันก็ดีใจตัวแม่นบ่
สำหรับทางทีมงานเจ้าภาพนะคะ
ของบ่ทันเห็นจักเที่ย
ครับ
แม่มักม่วนแม่นบ่นี่แม่
มีหยังแน่อัน
โอ้ยมักม่วนเด้นี่
อันค่ายนะมี
โอ้
เดี๋ยวสิว่าเด้
หยังแน่
อ่า
เขียนไว้ทั้งหลังนี่ก็ได้นี่เขียนไว้
เออเออแม่นเด้มันจังหมู่ข่อยจังหาไว้
เขียนไว้จะสิเตรียมไว้ทานะ
ถ้าซั่นหมู่ข่อยกำลังยุ่งเนาะแม่ครัวเนาะเพิ่นว่าหาให้เพิ่นแหน่
จ้ะ
เขียนไว้แล้วจะสิเตรียมไว้ทานะ
เออเพิ่นอยากได้หยังถามเพิ่นก่อนเด้อ
เอาอันนั้นมาหน่อย
อันไงอะไรพ่อ
เอาลงก่อนเดี๋ยวเอารูปมา
มักหลายอ่ะ
อ้าว เซ็นเรียบร้อยครับเจ้าภาพสั่งเพลงไว้อิหยังวะครับ
อิหยังก่อน เพลงอิหยังก่อนเพลงอิหยังก่อนฮะ
บอกลาบ่
บอกลาโทรมาก็ได้อดีตรักมักสาวคู่สองเพลง
บอกลาโทรมาก็ได้ อดีตรักมักสาวคู่ เอาสองเพลงจบงานเลยเนาะ
เออเอาก็แม่ห้างมหาเสน่ห์เนี่ยยังมักเด้อันเจาะเจาะนั่น
<laughs> เออแม่ห่างมาตัวนี้ เออ อันนี้ อันนี้บ่ยาก อันนี้จัดให้ทุกงาน
แล้วก็เพลงอิหยังก่อนฮะอีกเพลงนึงอิหยังก่อนนะอืมอันอีน้อยเต้นดีๆนะอิหยังก่อน
อิหยังน้อ
จะแล้วว่าวัยรุ่นมาแล้ว
อืมเพลงผู้หญิงอ่ะข้อยก็หลงเพลงผู้หญิงละบาดนี้เนาะ
เพลงหยังน้อบัด
เขาสิขอเองดอกคือ
เออค่อยขอเองดอกค่อยให้ลูกๆขอขอเอง
<laughs> เอ้า
ฮอดมือเขาขอเองดอก
ลูกเขยก็มาจากสุพรรณพุ่นมันสิขึ้นมามันบ่มาปีใหม่มันบอกว่ามันทำมาเต้นรถแห่อย่างเดียวบัดแต่หลานสองคนนี่ให้ไปรับมอบให้ไปรับหาเลย
เจ้าภาพสั่งงานไว้แล้ว อืม <laughs> เออ
บ่จักบัดนี้จักอันใดม่วนอันใดบ่ม่วนมันบ่ เสิร์ชโทรหาหมู่แต่ดึกๆมันเลยโทรหาแม่ดินน่ะนะ
<chuckles> อืม
ผู้ผู้ผู้อานั่นเพิ่นละว่าคัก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 ใส่เสื้อสูทแฮงคักเพิ่นว่าเต้น
ไม่เสียสู
แม่ลินว่าใส่เสื้อสูทกางเกงยีนคันๆแม่ลินได้เปล่าเนี่ย
<laughs>
แม่ลินได้เปล่าว่าบ่รักผู้ชายน่ะคักคือหยังนี่
<laughs>
เขาว่าแบบนี้
เขาเคยเห็นรูปเรารูปรถแห่น่ะเคยเห็นยัง
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
เออ ๆเดี๋ยวเอารูปเอารูปให้เลาเบิ่งแหน่ เอารูปรถแห่ให้เลาเบิ่งแหน่
เออว่าแนว
เอารูปรถแห่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่มัน
แม่ทาเต้นโลด
สีฟ้าแม่นบ่
อาเต้นอยู่แล้ว
บ่สีเขียวมิ้นครับ
สี สีเขียวมิ้นท์ครับ
สีคล้ายๆเสื้อนี่แหละ
สีเขียวบ่
แม่น่ะค่ะ
แม่นแม่นสีเสื้อนี่ล่ะ สีเดียวกันกับสีเสื้อนี่ล่ะ
โอ้กำลังผู้หญิงสวย
อันนี้จอลินค่ะมันจะเป็นจังซี่
เวลาจอดเล่น
โอ้
อันนี้กลางเวที
น่าบ่
อืม
คันรถใหญ่แอดลาด
น้อยหน้าไผเด้
อืมบ่น้อยหน้าไผเด้อว่าซั้น
พุ่นเลยครับ สิบสองล้อครับ
บ่น้อยหน้า
แม่นับเบิ่ง
อืมสิบ
ไผเด้
หลอดเด้อหลอกครบบ่
สองล้อ
ส่งให้หลานข่อยนี่เด้อเนี่ยให้หลานส่งต่อโอ้เพิ่นเห็นเห็นบ่
เพิ่นเห็นอยู่เพิ่นเห็นอยู่เพิ่นมีเพิ่นมีช่องทางอยู่ ส่งอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งแล้วนี่
โอ้ยพุ่นน่ะ
ลำโพงเราเต็มที่
เวลาแห่ก็สิ
แห่ก็จะเป็นประมาณ
น้อยเบิ่งติละน้อย
อืม
โอ้เขาบ่อายคนเขาสิคุยอยู่
ครับ <laughs>
ที่แรกเขาบ่เห็นนะเขาบ่เห็นเนาะ
เอ้า รูปผู้ใดว่าหั้นพระเอกบ่
บ่
<laughs> ผู้ใด <laughs> พระเอกเล็กเมฆ ภานุวัฒน์ตั่ว
เอก เขม กมลชัย
สิบสองล้อครับแม่ บ่แม่นหกล้อเดะ สิบสองล้อ อันนี้ระบบเสียงชอช้างเต็มระบบเลย
คันบักยาวพุ่นนะครับ
นะครับนี่ จั่งว่า อั่น คันสิแห่ก็หาซอยกว้างกว้างให้ผมแหน่ มันเลี้ยวยาก
โอ้มันก็แล้วเนาะก็ได้ว่าใน
<laughs>
ประมาณ
จะค่อยได้แน่นะ
ประมาณสิบสามสิบสี่เมตรครับทั้งหมด
อืม
อ๋อ
ความยาวของรถ
เออสบายสบายเลย
นั่นนั่นเห็นบ่นั่นหลานชายข้อยก็บวชมันได้ไปบวชได้น่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะเดี๋ยวจั่งมาจัดการ
แม่นอยู่แม่นอยู่เออ
นั่นล่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน อั่น วัยรุ่นเพิ่นพู้นล่ะผู้เพิ่นรู้ <laughs> แม่น
แม่แม่รุ่นเขาจัดการเบิดแล้วเนาะแม่รุ่นเขาฮู้เบิดแล้วว่าไปหม้องนี้หม้องนั้นนะสายไฟเขาก็สิอันนี้ให้ตัว
ครับแม่น แม่นนี่ อันนี้ อันนี้คือ
นะ
นี่แบบจอดเล่น
โอ้ยมันมาปี
อืม
จอดเล่นอยู่
นี้
อันนี้คือเราแห่แล้ว
ตรงนี้
เวลามันเหลือเราก็จอดเล่นให้
ปีนั้นตัดงาจานออก
อ่าอ่าอ่า
ครับเวลามันเหลือเราก็จอดเล่นให้
มันเป็นดอกงาจานเขาตัดออกเลย
ครับ
ลงเฟซนี่ได้เห็นมาเบิดตำบลมันจังม่วนข่อยมัก
<laughs>
ถามจริงๆเขาว่าคือบ่เฮ็ดเดียวเขาว่าเฮ็ดเดียวบ่ได้มันบ่มีคนเต้นนำแม่นบ่แม่นสิม่วนปานใดคนก็น้อย
อืม ครับ
มันต้องบุญน่ะคนมามาเบิดทุก
มา
ครับ
มาเยอะแล้วครับเป็นสอง
ภาค
มาอยู่แล้วมันเป็นวันเสาร์
แม่นแม่นแม่นเออแม่น
ครับ รักษาความสงบเอาดีดีครับ <laughs>
อ๋อนี่เด้นี่เด้พลสนี่เด้พลสข่อย
เออ เอาเอา
แข็งแกร่งคือหยัง
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
มีอยู่ปีนั้นก็มีตำรวจด้วยกัน
งานตรงนี้
เอานั่นล่ะ ปักหมุดไว้เรือน ปักหมุดใส่อั่น LINE เราไว้
เออปักไว้เลย
อะไรมา
บ้านงานวันที่ ลงใน LINE บ้านงานวันที่
สมมุติว่ามาเส้นตรงนี่มาศาลากลางบ้าน
นี่เออเพิ่นจัด
วันที่เจ็ด
เส้นตรงแล้วมาศาลากลางบ้านก็ได้
เจ็ด มีนาบ่
ได้ได้ครับ บ่เป็นหยังดอกมาฮอด
ศาลากลางบ้านได้นี่อยู่
บ่ บ่ปักก็บ่เป็นหยังดอก ฮอดศาลากลางบ้านจั่ง อั่น
อืม
เปิดเครื่องเสียง อั่น นี้เพิ่นเอาเนาะ
โอ้ยเด็กน้อยก็แล่นมาบอกแล้วรถแห่หมู่เจ้ามาแล้วเด็กน้อยมันมักอยู่
<laughs> เอา
นี่ออกไปนี่ก็ศาลา
แล้วเนาะ
ครับ
กลางบ้านนี่สี่แยก
ครับผม ครับผม
อันอยู่บ้านใดล่ะว่าคือเฮ็ดสวยแท้อยู่บ้านคนบ้านใด
หนูโอ้หนูคนอุบลค่ะ
เออคันอุบลม่วนโลดตัว
ม่วนโลดตั่ว <laughs>
อีหลีเด้คันมาจากอุบลหมอลำซิ่งคือกันเนาะ
อืม
ปีนั้นเนาะผู้
ตามที่จริงข่อยมักมักได้หมักเด่นไส้วงสามารถ
ผู้ไปจ้างปีนั้นนี่
ครับ
มัก
ว่าบ้าน
ครับครับ
อีหลีมัก
บ้านปอปอเนาะมัน
ครับ
แต่ว่า
ดังเลยเนาะ
เอา
เราบ่ค่อยดังปานใด
ปีนั้นไปจ้างมาปีนั้นก็โอ้ยทุกคน
นั่นล่ะ
เพลงน่ะจื่อไว้แล้วตัวเนาะเพลงมัก
เพลงมักโอเค
การได้มักหลาย
บอกลาโทรมาก็ได้ครับ
อ่าอ่า
เอา ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราติดตัววางสิได้แล้วมักหลายเอาเลยเฮาม่วนไปเลย
ครับ เออ <laughs> ไปไปบาดนี้พี่น้อง เดินทาง สำราญมันถมที่บ่ทันแล้ว
นี่ค่ะพี่น้องเตรียมตัวกลับค่ะเซ็นสัญญาเรียบร้อย
ก็เลยได้ไปเช่าเพิ่นอยู่บ้านดอนมี
เบิ่งแม่เจ้าภาพเพิ่นก็เป็นตามักม่วนอยู่ดอกค่ะ
เออ <laughs> เออ <laughs> ครับ แม่นซื้อที่อยู่โคกสำราญว่าสิเฮ็ดสำนักงาน ครับ มันบ่ทันแล้วพอดีก็เลยได้ไปเช่าที่เพิ่นก่อนครับ <laughs>
มันจะเป็นยังไง
อืม เปิด คือเปิดอันนี้ไว้ฝุ่นเข้า
พ่อนั่นล่ะเฮ็ด
ตาย ผู้ใดล้างรถมีแต่ฝุ่น
ล้างข้างนอกบ่ได้ล้างข้างใน
เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ
เอ้ย
บักฟุกก็ได้เนาะ
<laughs> ผู้ใดเปิด
บักห่ามึงเอ้ย
ในงานละม่วน
มึงคิดอยากร้องมึงก็ร้องหา
ในงานละม่วนหั้นนี่
อืม ม่วนล่ะได้งานแล้วม่วนตั่วเนาะ
เอ้าคือบ่นี่ให้เพิ่น
เอาหยัง
อิหยังเอาลืมลืม
เอาไปให้เพิ่นแหม
ไอ้เน็ก
โอ้ ไปแหม ถือกล้องแล่นนำก้นกันแหม ทั้งเบิดเลยปฏิทินพร้อม
สองอย่างละสองมันบ่เนี่ยครับ
แม่นแม่นให้เพิ่นเลย ปฏิทิน ลืมลืมลืม โอ้ ตายตาย มามามาลืม
โอ๊ยลืมเอาของให้เพิ่นค่ะ <laughs>
ลืมลืม
ใช่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้
ลืมลืมลืมเอาของให้ลืมลืม
เอาคือเอาลงมาอย่างเดียวโอเค
นี่เดียวว่ะ
<laughs>
เออไอ้สองแล้วของมึงมีปฏิทินปีนี่
ลืมเอาให้เพิ่นเอา ปฏิทิน อันนี้ปฏิทินสองอันแล้วก็อันนี้เป็นแก้วกาแฟครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้วกาแฟครับผมแก้วกาแฟอันนี้กระเป๋า
ขอบคุณค่ะ เอาเนี่ยน้อยเห็นบอกโอ้
นี
กระเป๋าผ้า
่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
จ้า
ของสมนาคุณเจ้าภาพช่วงนี้
จ้ะ
จ้า
อืมนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆครับถ่ายรูปให้น้ำเนี่ยถ่ายรูปน้ำเนี่ย
เอ้ยเนี่ย
เอาเอาคือบ่ทายเจ้าคือบ่ทาย
บ่บ่กด กดอันนั้นเอาก็ได้เอานักร้องสาวไปมอบไป ไปย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
อ๋อ
เออเอา
โอ้ยมัน
อันนี้อัน
เอาหนึ่งสองโอ้ยย้ำมาพี่มาย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่เนี่ยย้ำมาพี่เนี่ยมันจังแจ้งเออมันจังกว้างเออ หนึ่งสอง แม่นบ่นี่ถืออยู่บ่ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า ร้านว่างไหนร้านย่องเจ้ามาดีแถวสั่น เป็นนักร้องเป็นทั้งเจ้าของรถแห่มาเซ็นสัญญาอีก
<laughs>
ร้านแต่ว่า
ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ <laughs> ไปแล้วบาดนี้ลืมเอาของให้เพิ่นพี่น้อง
เอา
ครบเรียบร้อยตามหน้าที่
อืม
เอา ผู้ใด ซื้อปฏิทินตอนนี้จ้างรถแห่ครับผม
แถมรถแห่
เออแถมรถแห่ผู้ใดซื้อปฏิทินตอนนี้แถมรถแห่ นะครับวันนี้ ปฏิทินบ่ทันเบิดเปล่าซื้อครับพี่น้อง นะครับในราคากันเองนะครับสามารถต่อรองราคากันได้ปฏิทิน พอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมืออื่นไปเส้นอีกหม่องใดเนาะมืออื่นหม่องใดสิให้เรียนไปเส้นเนาะ
เออ เออ
สุดยอด กลับรถได้บ่นี่
นะครับไปครับ
ได้
บ่กลับดีกว่ามันบ้าน
เฮ็ดจั่งใด ถอยยาวบ่
เช่นอย่าบ้านนี้เมื่อกลับรถเฮือนนี่ปฏิบัติละ
โอ้
เอาพอกันใครต่อปิ๊บครับผม
คลิปต่อไปค่ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตรีแค่นงครับผม
ฮะ <laughs> โอเคค่ะ กดเลยได้นี่
สวัสดีครับ